หนักไหม
มาแล้วมาแล้ว
ได้ยัง ไหน ไหน โอ้ ไปแล้ว ไหน
ไม่เดี๋ยว
ไหน โอ้ย ไปจอย โอ้ไปครับพี่น้องตามเขาไป
ตามเขามาว่าเออชาวไทยน่ะตอนนั้นไปไปดักของ
ครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักและแฟนเพลงนะครับอืม
อืม
ไปต่อแบบนี้แหละ
ไม่ได้มาหาผึ้งครับ วันนี้มาดูเขาล่อแมงนะครับ
ตัวละเจ็ดบาท
เอ่อตามน้องๆมาถ่ายงานนะครับ
เจ็ดบาทเลยนะ
อืม
บ้านม่วง
ก็เหมือนเดิมนะครับ
ยายได้เป็นเป็นร้อยเลยสิ
ก็
ไทยน่ะไทยน่ะเคยต่อชาวไทยน่ะเคยต่อ
ทีมงานของอ่ามาเดี่ยวสีนะครับ รายการเรื่องเด็ดดูเดี่ยวนะครับ
เคยไปต่อแมงเออต่อ
ผมก็ต้อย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 ตามเข้ามาเหมือนเดิมนะครับ
ต่อแมงดา
วันนี้ได้แม่ใหญ่มีเป็นนางเอกนะครับ อืมแม่ใหญ่มีนี่ก็คืออ่าแม่ของพันมดลิมมูลนะครับไปเราตามไปดูเขาทำงานกันแบบไหน
โอ้เดี๋ยว
มื้อนี้ให้แม่ใหญ่มีเป็นนางเอก
เป็นนางเอก
เออ เป็นนางเอกเป็นนางเอก
ลงดีเนี่ยนี่ไม่ค่อยลง
อันไหนลง
อันนู้นลงดีกว่าหน่อยนะ
เอาเหรออ่ะเดี๋ยวไปลอง
เนี่ย เนี่ยเดินเต็มแล้วเนี่ย
กำลังมาแล้ว
แม่มาเร็ว
สนุกเล็กหน่อยเนาะนุกไหมนาย
ครับผม
นุกไหม
ฮัลโหลครับ
ละเปะละเปะ
เราจะดักถึงกี่โมงครับปกติแล้ว
ตีห้า
โอ้
ถึงถึงสว่างเลย
ถึงสว่างเลยนะเออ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 
จ้ะ
ตายเลยกู อืมแต่ละวันได้ได้กี่โลยายได้เยอะไหม
ไม่ไม่ไม่ไงล่ะ ไม่แน่นอนถ้าอากาศ ถ้าอากาศดีก็ร้อนๆมันจะลงเยอะ
อากาศร้อนร้อนมันก็ได้
ถ้าอากาศไม่ร้อนมันจะไม่ค่อยลง
แบบ ครับ แบบ
มันอยู่กับอากาศ
แบบนี้ถือว่าอากาศดีหรือไม่ดียาย
อากาศดีกำลังกำลังดี
อากาศทำนี่แหละกำลังแมงลง
ดูได้เยอะมาก
ไม่มีไม่มีหนาว มีร้อน
อืมทุกปี
เอาเอียงไหมอ๋อมาทีละนิด
ค่อยๆมา
นี่เสียงพอแล้วใช่ไหม
เสียงพอแล้ว เดี๋ยวไปคัดแยก ยายเราแยกกันยังไง เอาแมงอื่นออก
ไปเอาไปล้างน้ำ
ส่วนบ่อนู้นเราตักขึ้นใหญ่ก็เล็กๆเนี่ยดำๆ
แพะ แพะ
ขี้แพะขี้แพะ
เราก็ว่าพังพร <laughs> นี่แหละ วิถีอันชีวิตบ้านนอกบ้านนานะครับ วิถีคนชนบทก็หาอยู่หากินกันแบบนี้แหละครับ พี่น้องครับ
อันนี้อินเสิร์ตอย่างเดียวนะ
ครับอืม
ไปไทยมา
นี่นี่มันเดินออกมาสองสามตัวเลยนะ
หมดเออหมด
เปิดปุ๊บมาปั๊บเลยนะ
พี่น้องเอ้ย
ไม่เลยเหรอมันตดอ่ะ
โอ้โห
นี่ลง มีจิ้งหรีดดำกับจิ้งหรีดแดง
เราไม่ต้องแยกเนาะจิ้งหรีด
จ้ะใส่ปนกันไปเลย หนึ่งเลย
คนนี้เขาเลี้ยงจิ้งหรีดไหมยาย
แล้วแต่
ใส่อีกใส่อีก
เอาทอดเลยครับ
เออเอาเดี๋ยวให้หล่นกันแป๊บทั้งคู่กันไหนเรารู้
เราผสมเกลือผสมอะไรไหมครับ
เขียดนะเอา
ระวัง
แม่หลุดไปได้ไหม
เออสุดยอดครับ
น้ำน้ำเสียงดัง
นี่เครื่อง
ได้ไหมนั่นเอาชามมาใส่เดี๋ยว
เลี้ยวเลี้ยวเดี๋ยว
อันเนี้ยใหญ่
ไม่ใหญ่มีจะย้ำให้
แซ่บกว่า
เอาไหนกันแน่
กินนะครับอืมนะครับ
พี่พี่สามเอาไฟนั้นดีกว่าผมอยากได้แสงแบบนั้นอ่ะเอาแสงแบบนี้เหรออ่ะ
แสงขาว แสงขาว
อันนี้อันนี้คุยหรือว่าคุยหรือเสิร์ช
ป้าเด้อ
เกิดมาก็ไม่เคยกินเนาะ
อ่า พี่เอาเอาไฟนั้นส่องสูงๆให้ผมหน่อยจิ้มไปที่นั้นอ่ะ ตรงนั้นอยู่ไหน
ไฟเหลืองเนี่ย
ส่องไปที่นั้นอะ
เดี๋ยวให้ผู้ช่วยเรามั่ง
แซ่บให้ตัวได้ปะ
ได้ได้ เป็นไงลูกพี่ อูมามิ เอากินให้หมดเรา
หันหน้ามาหันหน้ามาด้านนี้หน่อยอีกตัวอีกตัวนึง
อ่ะสวยกันเรา
นะครับ โอเคครับก็ลาพี่และน้องตรงนี้เลยนะครับ ก็สนุกดีนะครับ อย่างที่บอกนะครับคลิปคือการเดินทางนะครับอืม
อ่ะพี่เทมกิน พอแล้วปิดแล้ว อูมามิเลยครับ
นี่โอเคครับพี่น้องครับนะครับ
กลางทุ่ง
<laughs> มันดีครับมัน
เอาไหนอันนี้ อันนี้ยำแบบนี้ไม่ยำ
มันอร่อยมาก
จ้ะอันนี้ไม่ยำ